โอ้เราคือจุดสูงเถอะ ได้สองบังได้สองบัง ก็บังเสือ
เขาหอยกันแล้วมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเราประสานไปทางนั้นเราบ่ให้มั่นใจ
อ๋อเดี๋ยวมา
ปล่อยปล่อย
ขึ้นสูงสูงลงสาสาตัวนี้
ของ
ของเจ้าแข่งเขา
บังนิ้วครับบังนิ้ว
เออแนมแนมแนมจุดละ
อาทิตย์หน้าเที่ยวรถอยู่
เฮ็ดมาคือบังไฟบ่เฮ็ดอันบันไดมาจูดน้ำ
ติดเดียวติดเดียวยังมา
เรียบร้อยรถนี่ละพ่อยร้อย
บ่ติดบ่ติด
ควรอยู่
เรียบร้อยไปเลย โอ้ยเลย นี่ละพ่อยร้อย จบร้อย
ว่าสิอยู่หันทางไป
บ่ไกล บ่ไกล
ทางครับ
บ่เหลือบ่เหลือ
ผู้ใดจุดต้องก่อนคิดไงคิดหน่อยคิดไงหลด
ทาง หนึ่งสอง สาม ยาวลูกยาว
มียังบ่อย
ยาวลูกยาวไปลูกยาวไปเรื่อย
ห่วยไอ้แบง
ลูกยาวไปอีก ยาวไป
ห่วยไอ้แบง
ยาวไปลูกยาวไป
ห่วยไอ้แบงห่วย
ไปเรื่อยไปเรื่อย
นี่ ว่าคำมันห่วย ว่าคำมันห่วย
ควม เด็กควมหวยเอา เอาควมหวยเอา
เจอเราคู่แข่งเจอเราคู่แข่งคู่แข่งข้างหลังเพิ่นเบิ่งว่านี่ว่าเพิ่นนี่ว่า
นี่คืออยากได้เชิญพระบรมผู้อื่น
เนาะโม่โม่ให้โม่ให้เจ้าเขา โจดโจด
เนี่ย
มาน้ำเอา มาน้ำเอาพ่อ มาน้ำเอา
บ่หลอกไฟข่อยข่อยสินำให้บ่
มาน้ำเบา
บ่แล้ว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 บ่เถิงบ่เถิง
เงียบ
เอาเอา ไปเอาหางคอยเนียน
เราบ่คือกระดาษยาสูบ
กลุ่มนี่ว่ายัน
อืม ต่อไปสายจักหน่อย
ไปสายยังไง แข็งดีอยู่ ไปเติบเป็น
ว่ามันกลุ่มนี่ว่ายัน
ตามหวยดิ ไปลักษณะ
ด่างหูตะลวงให้ข่อยว่าแฮมบ่ดอก
จุดแล้วจุดแล้ว จุดแล้วจุดแล้วเขาแล้ว
จุดแล้ว แนมแนม
จัด เขา แล้วไปแล้ว
อกท่านในแหวง
ปึ๊ดปึ๊ด ปึ๊ด มันบ่เบิดง่ายหรอก
เห็นบ่เห็นบ่
บักนุ่นเบิดหน่วยหนึงผุนหมอน เบิดหมอนหน่วยหนึง
นี่ใครวะน่ะไอ้ โอ้ยพวกลงใกล้นี่ พวกกามห้วย พวกกามห้วย มันใกล้บ่ออก
ไปลูกไปไปไปลูกไป
เอาเงินเอาทองแล้วเขานี่
ไป
โอ้ยอีสนวนยาว
ห้วยน้อย
ไป ไปลูกไปไปไป ไปลูกไป
โกงแล้ว
ไปลูกไป
ไม่บ่ไป ไม่
เอ้ย มุนขวาน
มา
แข็งลูกแข็ง เดิน
ไป
นี่มึงร้อง
มันจะแบบนี้สิ
มองมึง โอ้
สามบังไปกันบังหันบังไหน
บัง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 
บังอีกูแกงบักรูดดิ ไอ้กูแกง
ไกลไกลไกล เฮ้ยไกลนี่